บรรยากาศดีริมน้ำเลยฮะส่วนตัวสุดๆวันนี้ผมเหมา เหมาลานฮะ <laughs> นี่ไงครับ จะมี บึงน้ำด้วยนะ ขนาดใหญ่อยู่นะแต่ว่าทางตรงนี้มันจะดูแคบหน่อยหนึ่งแต่พอคุณล่องไปนู่นฮะเรียกว่า น้องๆเจ้าพระยาเลย เราหวังว่าพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะได้เห็นแบบว่าหมอกลอยตามบนผิวน้ำฮะ ตอนนี้เราเจอเก้งหนึ่งตัวครับนี่กำลังนอนโชว์พุงอยู่ เป็นหมาที่ชื่อว่าเก้ง <laughs> นี่ครับที่พักของเราวันนี้นี่บรรยากาศ ใต้ต้นต้นอะไรเนี่ยเริ่มเลย แคมป์ของเราวันนี้นะครับมีชื่อว่า Walker ฮะนี่ search Google Map แล้วก็มานอนกันได้ครับ เรียบร้อยครับพร้อมนะครับสำหรับ ดินเนอร์ของเรา <laughs> นี่ฟับ ว้าวเลยฮะ มองเห็นไหมเนี่ยนี่แล้วกันโอ้ ข้าวผัดไก่ครับผมโหยข้าวผัดไก่ไข่ดาวด้วย ไม่ต้องทำฮะซื้อเอาตรงนี้โคตรง่ายฮะมีบิ๊กซีมีอะไร ชาวบ้านขายของกันเต็มหมดเลยนะฮะ อย่ามาเสียเวลาทำเลยครับ ว่าอะไรครับหิวแล้ว เดี๋ยวยกไข่ดาวหลบหน่อยนี่ บีบมะนาวหน่อยนึง น้ำปลานิดนึงนะฮะ เพื่อความ ชุ่มฉ่ำสดชื่น เทตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆเติม เติมความเค็มตามชอบใจของเรา อ่ะชิมเลยนะฮะ ข้าวผัดไก่ อืมจริงเขาเค็มอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องเติมแล้วน้ำปลาดีนะไม่ราดลงไป ถ้าราดไปเนี่ย ร้องเลย ไตร้องเลย <laughs> อร่อยเลยครับข้าวผัดไก่ชาวบ้านแถวนี้ โหให้โคตรเยอะ <laughs> ให้แบบว่า อิ่มถึงพรุ่งนี้เลย อืม ราคาข้าวผัดห้าสิบบาทไข่ดาวสิบบาทฮะ ราคาก็เริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะ อืม ตอนแรก กะจะเป็นกางเต็นท์บนอุทยานใช่ไหมแต่คิดไปคิดมาว่า ไม่เอาดีกว่าคนเยอะ เพราะว่าอุทยานเขาใหญ่นี่เป็น จุดกางเต็นท์ยอดฮิตอยู่แล้วนะ เราก็หนีฮะ หนีความฮิต หลบมาอยู่ตรงตีนเขานะครับตรงนี้ เป็นลานกางเต็นท์ที่แบบเงียบสงบตอนนี้ผมเหมาลานเลยนะ มีผมอยู่กับพี่เจ้าของแค่นี้เองสองคน <laughs> โคตร work